ครับสวัสดีครับวันนี้มีต้นไกรใบแดงสำหรับผู้ที่จะนำไปทำบอนไซมานำเสนอครับ ต้นนี้เป็นกิ่งตอน ลงถุงไว้ ได้ประมาณ2 ปีแล้ว ก็ใหญ่พอสมควรครับรากนี้ทรง เกี้ยวคดสวยงามมากถ้าใครนำไปสร้างต่อนี้ เหมาะทีเดียวครับ รากก็เยอะหรือจะนำไปเกาะหินนี้ก็ น่าจะสวยดีครับ ต้นนี้นำเสนอที่400 บาทรวมส่งเท่านั้นครับ สนใจก็ทักได้ครับ รากเยอะครับนำไปเกาะหินนี้สวยมากเลยไกรใบแดงพันนี้เวลาแตกยอดใหม่จะสีแดงสวยมากครับ ครับสนใจก็ทักได้400 บาทรวมส่งเท่านั้นไกรใบแดง คดคดงองอรากเยอะๆเหมาะที่จะนำไปเกาะหินหรือนำไป สร้างเป็น ทรงเอี้ยวไม้ลีลาก็ได้ครับ ต้นไกรนี้สวยงามมากครับทักมาได้400 บาทรวมส่งเท่านั้นครับ400 บาทรวมส่ง